เออผมมันออกไปหมดแล้ว
เนี่ยเอาเลยนะ
จับมันมาจับมา
เอาที่นี้มา มันติดเต่นเขาตรงนั้นใช่ไหม
อึ่งหนีเข้าบ้านครับ
ทีนี้เข้าบ้านแล้วครับ
หนีเข้าบ้านนะครับ
กินหมูออก
เอากินหมูตั้งหาก
เห็นหมูลูกจ้าตัวใหญ่เลยตัวหน่อยลูกเอาเลยเห็นหมู
จากสถานการณ์ล่าสุดอึ่งนะครับอึ่งอึ่งอึ่ง
ตั้งที่ออกไปจับอยู่ไอ้จังหน่อยตั้งเห็นมันห่องหลายมันยังห่องเต้อยู่มันอยู่เตื้อก็จับไอ้โต้งเตื้อต้นในหนามต้องไปจับ ก็ฉลาด ตื้อหมูแดงหน่อยห่องนี่ครับ พี่จับเขียดที่สองไม่อีหลานอยู่สองตัว นี่ที่ต้องไม่
ถ่ายวิดีโอบ่
เออได้กินทุกอย่างครับครับขีดมงไปทางหาขีดมงใส่เข้าไป
อึ่งมานะครับ อึ่งนะครับอึ่งอึ่งอึ่ง
อยากจะกินหมูจะเจ้ากันเลยไปดูกันให้กี่
เห็นไหมจะมาจะมา
จับเลยคุณข้ากล้องพี่อุ้มพี่อุ้มอึ่งหนีเข้าบ้านนะครับ
มันจะกินเขียนหมูมันจะมาตัวยังไงมันว่าเลยตัวหน่อยปล่อยกินหมด คงเข้าไป
เขาอยู่ในน้ำเลย
ตัวลึกกับว่าทำนี่
อยู่ในหม้อนะ
ภาษีงมงมอยู่งมบ่ได้
งมมันได้ดอกน้ำบีตื้อๆในน้ำยังงมมาได้
แล้วไม่ได้พน้ำจำแน่ล้างมือแล้วลุยไปจะได้
ไปเร็ว
ก็ดูไหม
จับได้อึ่งหนีเข้าเฮือนนะ
ขนาดแมวมันจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวก็โตมากลัวอยู่จะผ่านขึ้นมากูว่าเราแล้วนี่ว่าเสือเต็มมาเสือเต็มนี่ได้มามามาดู
มามามาอึ่ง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 นี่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 พุ่นเต้นไปพุ่นโอ้ยเขาไปไต่เครื่องซักเสื้อผ้าแล้ว
เดี๋ยวมัน
อยู่ไต่เครื่องซักผ้า อืม อึ่งอ่างมานั่งในกระสอบ